วันนี้เรามาทายคำขึ้นต้นด้วยคำว่า เกา
เย้
มีเกาอะไรมั่งข้างหน้าเกา
หนูรู้เลยหนูรู้เลย
ข้างหลังเป็นอะไร อ้าวเกาแรกอัญญาเกาอะไรครับ
กะเพรา
เกาเหาไม่มีครับ
ว้าว
อิมเกาอะไร
เกาเหลา
ขอช่วยหนึ่งจิ มีครับ
20
ทำไมรู้
เย้
100
เกาหัว
เกาหัวมีครับ เกาหัว
เกาเหาคนละหัวเกาเหา
1,000
ไอ้ดูเกาอะไร
เกาก้น
เกา
20 20
เกาก้นอ้าวมีครับ
20 20
คันตรงไหนบ้าง พี่บอกว่าคันตรงไหนบ้างเกาอะไรบ้าง
เกาหลัง
มีครับ อยู่อันแรกเลยอยู่อันแรกเลย
หมดแล้ว
น่ารักอ่ะ
ป้าเพนเกาอะไรครับ
เกาหู
ไม่มีครับ แสดงว่าคันหู
เกาคาง
เกาคางไม่มีครับ
ว้าย
เกาหลัง
เกาหลังออกไปแล้วครับ พี่เฟิร์สเกาอะไร
เกาขา
เกาขามีครับ ก็มันคันได้ทั่วร่างกายนะครับ100อัญญาเกาอะไรต่อคะ
เกาแขน
เกาแขนเกาแขนเกาแขนไม่มีครับ อิ่มเกาอะไรคะ
เกาคอ
ไม่มีครับ
โอ้โห เกาหน้า
เกาหน้าเกาหน้าก็ไม่มีครับ
ว้า
เกาลัด
เกาลัดมีครับ
มันเกาเดียวกันเปล่า มันเกาเดียวกันเปล่า
20 20 20
เขาเรียกเกาลัดต่อไป
เกาลูกตา
เกาลูกตาไม่มีครับ
เกาท้อง
เกาท้องไม่มีครับ
เกาผ่านค่ะ
เกาผ่านไม่มีครับ เหลืออีก4เกามีแต่ เกาใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะครับ
เกาหู
เกาหูไม่มีครับ พี่เฟิร์สเกาอะไรครับ
เกามือ
เกามือมีครับ100อัญญาเกาอะไรคะอัญญายังไม่ได้เลยไงเนี่ย
ยัง
อัญญาอีกทีหนึ่งเกาพุง <laughs> ไม่มีครับ อ้าวพี่เอมเกาอะไร
เกาลมไม่ได้
ไม่ใช่ เกาอะไรพี่บอลไม่ได้ก็ผ่านไป อ้าวกี
เกาขี้กาก
มีครับ เด็กเขาอาจจะยังไม่เป็น
ใช่แต่พี่เต็มเลย
โอ้ เกาอะไรครับ
เกาหลีอ่ะ
<laughs> มีครับ
100
100โอ้ยนึกกันใหญ่เลยมันยากมากเลยนะครับ อันหนึ่งเป็นเกาะนะครับ เป็นเกาะ
เกาโลนเกาโลน
มีครับ 1,000
ดังกับเขา
ได้ 100 บาท
ดังกับเขาอัญญา อัญญา
โอ้ อัญญาคันพุงมั่งคันอะไรมั่ง
บ๊ายบายบ๊ายบาย